หลั่งเลือดที่เมืองกาญ เมื่อญี่ปุ่น ตบหน้าเณร รัฐบาลไทย ช่วยสุดฤทธิ์เพื่อไม่ให้ คนฆ่าทหารญี่ปุ่นถูกประหาร เดี๋ยวนี้คนญี่ปุ่นยังตบหน้ากันเป็นกิจวัตรหรือเปล่าไม่ทราบนะครับแต่เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองเป็นที่รู้กันว่าการลงโทษมาตรการต่ำที่สุดในกองทัพญี่ปุ่นก็คือการตบหน้านะครับ เมื่อนายทหารไม่พอใจการกระทำของผู้ใต้บังคับบัญชาก็เรียกมาตบหน้า และ ถือว่าเป็นเรื่องลงโทษธรรมดาในความผิดขั้นพื้นฐาน ไม่ถือสาโกรธเคืองกันแต่สำหรับคนไทยเราการตบหน้าหรือตบหัวถือว่าเป็นการหยามเกียรติอย่างรุนแรงนะครับ ยิ่งเมื่อทหารญี่ปุ่นตบหน้าคนห่มเหลืองแม้จะเป็นเณร จึงยอมไม่ได้ทั้งกรรมกรสร้างทางรถไฟสายมรณะตำรวจ ทหารไทยต่างมีปฏิกิริยาแม้จะมีทหารญี่ปุ่นถืออาวุธอยู่เต็มเมือง จนเกิดเลงเลือดกันพลทหารญี่ปุ่น4และร้อยเอก1ต้องสังเวยชีวิตซึ่งถูกบันทึกไว้ใน ชื่ออย่างเรียบๆว่าเหตุการณ์บ้านโป่ง นะครับ เรื่องเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2485 นะครับเวลาประมาณ 5 โมงเย็นที่วัดดอนตูม ในตัวอำเภอบ้านโป่งซึ่งเป็นที่ตั้งค่ายทหารญี่ปุ่นขณะที่สามเณรเพิ่ม สิริพิบูลอายุ 37 ปีแล้วนะครับเป็นคนสติไม่ค่อยสมประกอบสักเท่าไหร่กำลังเดินอยู่ในวัด ได้มีเชลยศึกผิวขาวคนหนึ่งเดินเข้าไปขอบุหรี่สามเณรเพิ่มก็ส่งให้ด้วยความเมตตา ทหารญี่ปุ่นคนหนึ่งเห็นเข้าก็ตรงรีบเข้ามาดึงบุหรี่ในมือเชลยศึกขยำทิ้งและตบหน้าสามเณรเพิ่มจนล้มคว่ำไปนะครับ คนไทยที่เห็นเหตุการณ์ได้เข้าพยุงสามเณรเพิ่มไปปฐมพยาบาล เมื่อกรรมกรไทยที่ไปสร้างทางรถไฟให้ญี่ปุ่นกลับมาพักที่วัดในตอนค่ำพอรู้เรื่องนี้เข้าต่างพากันโกรธมาก ได้พาสามเณรเพิ่มไปพบล่ามญี่ปุ่นเพื่อประท้วง ล่ามญี่ปุ่นรับว่าจะรายงานผู้ใหญ่ฝ่ายญี่ปุ่นให้ทราบเพื่อพิจารณาจัดการต่อไป เมื่อสามเณรเพิ่มและกรรมกรกลับมาถึงวัดในเวลาประมาณ 20.00 น.ทหารญี่ปุ่นคนหนึ่งซึ่งไม่พอใจที่คนไทยไปประท้วงก็ขึ้นไปบนศาลาวัดที่พักของกรรมกรเอะอะโวยวาย แสดงอำนาจข่มขู่ต่อมาก็มีทหารญี่ปุ่นอีก2 คนถือปืนขึ้นไปบนศาลาวัด ทำเอากรรมกรพากันตกใจกลัวพอทหารญี่ปุ่นทั้ง3กลับไปราว5 นาทีก็มีทหารญี่ปุ่นประมาณอีก10 คนมีอาวุธปืนบุกขึ้นไปบนศาลาและยิงปืนขู่ เหล่ากรรมกรพากันเผ่นหนีลงจากศาลาวิ่งหนีกันหัวซุกหัวซุน ทหารญี่ปุ่นยังยิงปืนไล่ตามหลังเคราะห์ดีที่ ไม่ถูกใคร แม้คนไทยจะหนีไปซ่อนกันหมดแล้วทหารญี่ปุ่นก็ยังยิงปืนข่มขู่อยู่อีกทำให้บางคนเหลืออดคว้าจอบเสียมเครื่องมือทำงานเตรียมสู้ ก็พอดีนายทหารญี่ปุ่นยศร้อยตรีกับนายอำเภอบ้านโป่งมาระงับเหตุไล่ทหารญี่ปุ่นกลับไป ต่อมาเกือบเที่ยงคืนทหารญี่ปุ่นจากเมืองกาญ5คันรถยกกันมาที่บ้านโป่ง2คันตรงไปที่วัดดอนตูม อีก1คันไปทางริมแม่น้ำแม่กลอง อีก2คันเป็นรถบรรทุกมาจอดที่หน้าสถานีตำรวจบ้านโป่งกระจายกำลังกันยึดแนวถนนหน้าสถานี จากนั้นทหารญี่ปุ่นกลุ่มหนึ่งถืออาวุธ เดินตรงไปที่สถานีทันใดก็มีเสียงปืนดังขึ้น ตอบโต้กันอยู่เพียง 2-3 นาทีก็ยุติ มีนายทหารญี่ปุ่น1คน และพลทหาร4คนเสียชีวิต อีกหลายคนบาดเจ็บ ส่วนที่วัดดอนตูมก็มีเสียงปืนเช่นกันทหารญี่ปุ่นได้จับคนไทยไป31คน และจับพระเณรทั้งวัดไปสอบสวนตลอดคืนแต่ได้ปล่อยพระไปในตอนเช้า นอกจากสามเณรเพิ่มรูปเดียว ส่วนกรรมกร31คนถูกขังอยู่ต่อไปจนถึงวันที่24ธันวาคม หลังสอบสวนแล้วก็ปล่อยตัวไป24คนอีก11คนถูกขังต่อไป ส่วนสามเณรเพิ่มนั้นมอบให้ฝ่ายไทยเป็นผู้ควบคุมความขุ่นเคือง ของคนไทยได้ลุกโชนขึ้นอีกในตอนสายของวันที่19สิงหาคมเมื่อทหารญี่ปุ่นได้จับ พระครูปัญญาธิการ ท่านเต่า เจ้าวาดวัดดอนตูมไปนั่งตากแดด ทำโทษฐานไม่ควบคุมดูแลวัด พระสมศักดิ์ยะโสธโร นามสกุลเดิมท่านคือจันเปรมนะครับในวัย81ปีพระลูกวัดดอนตูม ได้ย้อน ระลึกเหตุการณ์ในครั้งนั้นให้ ผู้เขียนเมื่อไปติดตามเรื่องนี้เมื่อปี 2546 ว่า ตอนนั้นอาตมาเป็นพลทหารสังกัดกรมทหารช่างราชบุรี เรื่องที่ทหารญี่ปุ่นตบหน้า เณรนั้นไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่บางคนก็พูดก่อนว่าเณร ปลอมเข้ามารับของแจกแต่เรื่องจับเจ้าวาดไปนั่งตากแดดนั้น โกรธแค้นกันมากตอนนั้นพันเอก หม่อมหลวงโอสถธินกรเจ้ากรมทหารช่างกับพันโทเสถียร พจนานนท์ รองเจ้ากรมซึ่งต่อมาท่านเป็นอธิบดีกรมทางได้นำทหารมาซุ่มอยู่ที่หมู่บ้าน หลังวัด ใช้คันทางรถไฟเป็นแนวกำบังตั้งปืนกลหนักกันเลย กะถล่มค่ายญี่ปุ่นที่วัดดอนตูม อาตมาเป็นทหารที่มาด้วยจำได้ว่ามานอนอยู่2 คืน อาหารการกินของพวกทหารสมบูรณ์มากชาวบ้านเลี้ยงกันไม่อั้น ญี่ปุ่นก็รู้ว่าไทยไม่พอใจในเรื่องนี้มาก ชุมนุมกันอยู่หลายแห่งแถวนครปฐมและโพธาราม เตรียมถล่มญี่ปุ่น พันตรีเลเอนายทหารญี่ปุ่นได้ถามพันโทหม่อมเจ้า พิสิทธิ์ดิษพงศ์ดิศกุลผู้อำนวยการคณะกรรมการผสมว่า ไทยต้องการรบกับญี่ปุ่นเหรือ ถ้าประสงค์เช่นนั้น ญี่ปุ่นก็จะได้เตรียมรบ ซึ่งหม่อมเจ้าพิสิทธิ์ดิศพงศ์ได้ใช้นโยบายของจอมพลป.ต่อไปอย่างอ่อนหวานว่า ไทยไม่มีความประสงค์เช่นนั้น ประเทศไทยเป็นประเทศเล็ก มีกำลังเพียงเล็กน้อยเท่านั้น จะไปสู้รบกับญี่ปุ่นอันเป็นเสมือนพี่ชายได้อย่างไร เพื่อให้เป็นที่บริสุทธิ์ใจ อยากจะ ไปดูด้วยกันก็ไม่ขัดข้อง ญี่ปุ่นได้ส่งทหาร2 คนร่วมไปดูการชุมนุมพลของทหารไทยตาม ข่าวลือ ซึ่งอาจเป็นเพราะเหตุนี้ทำให้ทหารช่างราชบุรีที่มาซุ่มอยู่ในหมู่บ้านหลังวัดดอนตูมต้องถอนกำลังออกไป พระสมศักดิ์ได้เล่าว่า พอมีข่าวว่าคนไทยไม่พอใจเรื่องนี้มาก ก็มีนายทหารใหญ่ของญี่ปุ่นคนหนึ่งมาที่ค่ายวัดดอนตูม คนนี้คงจะเป็นระดับนายพล อาตมายังจำได้ดีรูปร่างเตี้ยล่ำ เป็นมะขามข้อเดียว พอมาถึงก็เรียกทหารทั้งค่ายเข้ามา เข้าแถวแล้วถามหาคนที่จับพระไปนั่งตากแดด พอได้ตัวก็ตรงเข้าไปตบคว่ำ แล้วเข้าไปกราบขอโทษเจ้าวาด ตอนนั้นท่านกำลังจะออกไปเทศที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง เขาก็ขอตามไปด้วยทั้งๆที่พูดภาษาไทยได้ไม่กี่คำ เข้าไปคุยกับชาวบ้าน เป็นที่หัวเราะกันสนุกสนาน เรื่องก็เลยคลี่คลายไปด้วยดี แต่ถ้าว่าคลี่คลายเฉพาะที่วัดดอนตูมเท่านั้น ความโกรธความเกลียดแค้นทหารญี่ปุ่นได้กระจายไปทั่ว โดยเฉพาะที่กาญจนบุรีและบ้านโป่ง ซึ่งเป็นฐานกำลังในการสร้างทางรถไฟสายไทยพม่า กรรมกรไทย500 คนซึ่งส่วนใหญ่มาจากนครปฐมและราชบุรีได้หนีกลับบ้านหมด น็อตยึดหัวรางรถไฟถูกมือดีแอบถอดไปเกือบพันตัว ญี่ปุ่นเข้าไปซื้ออาหารในตลาดก็ถูกชาวบ้านตะโกนด่าต่างๆนานา บางทีได้จังหวะตำรวจไทยก็ปืนจี้ทหารญี่ปุ่นขอค้นตัว ให้หายซ่าเล่น ทหารญี่ปุ่นที่ไปเดินตรวจการคนเดียวในที่เปลี่ยวๆถูกแอบตีหัวเอาปืนไปก็มีพระสมศักดิ์เล่า แต่อย่างไรก็ตามญี่ปุ่น ยอมไม่ได้ ในเหตุการณ์ที่โรงพักโดยเฉพาะคนหนึ่งที่ตายเป็นนายทหารยศร้อยเอก แพทย์ของกองทัพจึงต้องการให้ผู้ร่วมเหตุการณ์ถูกประหารชีวิตทั้งหมดเพื่อศักดิ์ศรีของกองทัพญี่ปุ่น ขณะเดียวกันฝ่ายไทยก็ยอมไม่ได้ที่จะให้ญี่ปุ่นมาบงการจับผู้ก่อเหตุทั้งหมดไปประหาร เพราะไทยมีอธิปไตยและญี่ปุ่นก็ลงนามรับรองที่จะเคารพอธิปไตยของไทยอยู่แล้ว จากการสอบสวน ร่วมกันญี่ปุ่นยืนยันว่าไทยเป็นฝ่ายลงมือก่อนฝ่ายไทยจึงได้ส่งพลโทจรูญเสรีเรืองฤทธิ์เป็นหัวหน้าคณะไปขอขมาต่อผู้บัญชาการรถไฟอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม ส่วนในด้านคดีนั้นญี่ปุ่นยังเรียกร้องให้ประหารชีวิตผู้ก่อเรื่องทั้งหมดในวันที่ 28 ธันวาคมจอมพลป.พิบูลสงครามได้แต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นสอบสวนคดีเหตุการณ์บ้านโป่งขึ้นโดยเฉพาะ ประกอบด้วยนายตำรวจนายทหารชั้นผู้ใหญ่ 5 คน ซึ่งรายงานของคณะกรรมการชุดนี้แตก ต่างตรงกันข้ามกับผลสอบสวนของญี่ปุ่นจอมพลป.ได้บันทึกความเห็น ลงไปด้วยว่าการที่ทะเลาะกันนั้นตามเสียงมาจากญี่ปุ่นฝ่ายเดียว อย่างท่านว่ามีการตบหน้าชักดาบขู่เมาและเข้าไปพานเกเรต่างๆ ถ้าเขาทำให้หายไปได้ คงไม่มีเรื่องอะไรเลย เหตุการณ์บ้านโป่งทำให้กระทบกระเทือนต่อความสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่นมากอาจจะเป็นอุปสรรคต่อการสร้างทางรถไฟ สายไทยพม่าและกำหนดต้องแล้วเสร็จใกล้เข้ามานายพลฮิเดกิโตโจนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นเป็นห่วงเรื่องนี้มากจึงได้เปลี่ยน ตัวส่งพลโท อาคิตุนากามุระเข้ามารับตำแหน่งผู้บัญชาการกองทัพญี่ปุ่นประจำประเทศไทยเมื่อวันที่ 21 มกราคม 2486 ซึ่งก่อนหน้านายพลนากามุระ ได้รับคำเตือนจากนายดิเรกชัยนามเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงโตเกียวว่าการตบหน้าเป็นจุดบอดของความสัมพันธ์ไทย ญี่ปุ่น คนเอเชียอาคเนย์โดยเฉพาะคนไทยถือว่าการตบหน้าเป็นการลูเกียรติอย่างรุนแรง จะยอมสู้ถึงตาย นี่ก็เป็นสาเหตุที่นายพลนากามุระ ได้มีคำสั่งห้ามเด็ดขาดไม่ให้ใช้การลงโทษด้วยการตบหน้าและศีรษะอีกต่อไป ทั้งยังทำคู่มือเรียนรู้วัฒนธรรมแจกจ่ายให้ทหารในกองทัพ รวมทั้งคนใหม่ที่จะมาประจำการในประเทศไทยด้วย ในเดือนมีนาคมต่อมา ได้มีการยกฐานะ กองอำนวยการคณะกรรมการผสมเป็นกรมประสานงานพันธมิตรไทยญี่ปุ่น โดยมีพันเอกชัยปฏิประเสนเป็นเจ้ากรม ซึ่งได้รายงานถึงการดำเนินคดีเหตุการณ์บ้านโป่งต่อจอมพลป.พิบูลสงคราม มีข้อความตอนหนึ่งว่า อันหนึ่ง มีทางที่จะช่วยเหลืออยู่ก็คือไม่ให้คนพวกนี้ต้องถูกประหารชีวิต เพราะกฎหมายของเราไม่อำนวย และแม้จะถูกตัดสินจำขังตลอดชีวิตก็ตาม สภาพการจำขังหรือระยะเวลาย่อมอยู่ที่เรา และโยงถึงชะตากรรมของประเทศเกี่ยวข้อง กับญี่ปุ่น จอมพลป.ได้บันทึกต่อท้ายไว้ในรายงานชี้ทางแก้ตัวให้ด้วยว่า ทราบแล้ว ให้เอามาขึ้นศาลทหารที่กรุงเทพ ขอไม่ให้ประหารเพราะเข้าใจผิดเวลาค่ำคืน ในที่สุดญี่ปุ่นก็ยอมให้ผู้ต้องหาทั้งหมดขึ้นศาลไทยเพื่อเคารพอธิปไตยของไทยแต่ได้เรียกร้องเงิน 80,000 บาท เป็นค่าชดใช้แก่ครอบครัวทหารญี่ปุ่นที่เสียชีวิต จำเลยที่ขึ้นศาลทหารเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2486 เส้นศักดิ์ศรีกองทัพญี่ปุ่นก็คือสามเณรเพิ่ม พร้อมกับกรรมกร1คน พลทหาร1โดยสามเณรเพิ่มตกเป็นจำเลยที่1ถูกฟ้องในข้อหาความผิดฐานมีการติดต่อกับเชลยศึก และยุยงกรรมกร ให้ต่อสู้กับทหารญี่ปุ่น ส่วนจำเลยที่2เป็นกรรมกรเสพสุราจนมึนเมา และชักชวนกรรมกร คนอื่นๆให้จับอาวุธเข้ากลุ่มลุมทำร้ายทหารญี่ปุ่น จนถึงแก่ความตายและบาดเจ็บสาหัส จำเลยที่3เป็นพลทหารมีความผิดฐานใช้ปืนสั้นยิงทหารญี่ปุ่น ที่มาติดต่อกับเจ้าหน้าที่ตำรวจบนโรงพักบ้านโป่ง เป็นเหตุ ให้ตำรวจไทยกับทหารญี่ปุ่นเกิดความเข้าใจผิดจนยิงต่อสู้กัน ทำให้ทหารและ พลทหารญี่ปุ่นถึงแก่ความตายรวม5คนบาดเจ็บสาหัส3ฝ่ายไทยบาดเจ็บ1คนการกระทำของจำเลยทั้ง3ทำให้ความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยญี่ปุ่นได้เสื่อมทรามลงชั่วระยะเวลาหนึ่ง ศาลทหารกรุงเทพได้พิจารณาอย่างเร่งด่วนและมีคำพิพากษาเมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2486 ปรากฏว่าสามเณรเพิ่ม คนที่ถูกทหารญี่ปุ่นตบหน้าจนล้มคว่ำ รับไปเต็มๆคือประหารชีวิต แต่จำเลยให้การรับสารภาพ ไม่ต่อสู้คดีทั้งยังปรากฏว่าเป็นคนมีโรคจิต และไม่รู้หนังสือจึงลดโทษให้เหลือจำคุกตลอดชีวิต กรรมกรผู้เป็นจำเลยที่สองนั้นไร้การศึกษาและเสพสุราเป็นประจำ จนเป็นเหตุให้ก่อคดีขึ้น ถูกตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิตเช่นกัน ส่วนจำเลยที่3พลทหารผู้ยิง ลงมาจากสถานีตำรวจขณะที่เห็นทหารญี่ปุ่นมีอาวุธตรงเข้าไป เป็นการป้องกันตัวเกินกว่าเหตุทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายให้จำคุกไว้10 ปี ญี่ปุ่นมีความพอใจในคำพิพากษาจึงได้มอบเงิน 80,000 บาทค่าชดใช้ให้แก่ครอบครัวทหารญี่ปุ่นที่เสียชีวิต คืนให้ฝ่ายไทยเพื่อนำไปช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่ญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกในวันที่ 8 ธันวาคม 2484 เหตุการณ์บ้านโป่งที่เกิดจากการยึดถือประเพณีที่ต่างกัน จนเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวที่เกือบจะลุกลามใหญ่โตก็จบลง โดยมีคนไทย3กลุ่ม ต้องติดคุกสังเวยศักดิ์ศรีของกองทัพลูกพระอาทิตย์ แต่ในที่สุดก็ได้รับอภัยโทษเมื่อสงครามสงบ ในปี 2488 หลังจากเหตุการณ์นั้นทหารญี่ปุ่นได้รับบทเรียนจนต้องกวดขันให้ลดความหยิ่งยโสโอหังลงไป ส่วนคนไทยก็ยังรับไม่ได้อยู่ดีกับ การก้าวร้าววางมาดเป็นผู้ยึดครองของทหารญี่ปุ่น ขบวนการเสรีไทย ขบวนการไทยทีบ ขบวนการแมวน้ำจึงมีแนวโน้มมากขึ้นเรื่อยๆ แม้แต่จอมพลป.ก็เตรียมจะย้ายเมืองหลวงไปเพชรบูรณ์ เพื่อจะอาศัยชัยภูมิที่มีภูเขาล้อมรอบ ใช้กองทัพที่มีกำลังน้อยกว่าป้องกันตัวเองจากกองทัพที่มีกำลังเหนือกว่าเช่นญี่ปุ่นได้ ซึ่งก็หมายความว่าเตรียมแตกหักกับญี่ปุ่นนั่นเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เนื่องจากคนไทยเรานิยมความนิ่มนวลละมุนละไม จึงไม่มีทางเข้ากันได้กับทหารญี่ปุ่นที่นิยมความเข้มแข็งเด็ดขาดและวางอำนาจ ยิ่งเมื่อถูกฝ่ายสัมพันธมิตรตีถอยร่นหลายสมรภูมิ ทหารญี่ปุ่นก็ยิ่งเครียดมากขึ้น ถ้าหากฝ่ายสัมพันธมิตรไม่เผด็จศึกด้วยระเบิดปรมาณูซะก่อน ไทยกับญี่ปุ่น คงจะต้องมีเรื่องเศร้า มากกว่านี้แน่